นี่เป็นการดำน้ำครั้งแรกของปินเลยอะคือแบบตื่นเต้นไม่เคยดำมาก่อนเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ปิน Pintories นะคะ วันนี้เราจะไปภูเก็ตกัน นี่นะคะคือผู้ร่วมทริปของเราอยากจะบอกว่าวันนี้เราเด็กที่สุดเลย นี่อันนี้นะคะพี่น้ำตาล นี่คือพี่ตุ้ย อันนี้ก็ ปุ้นพี่สาวของเราเองแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องตอน 9 โมง แล้วก็วันนี้มีแผนว่าเราจะไปล่องเรือใบ แต่ว่ามันต้องไปตอนก่อนเที่ยงครึ่ง คือยังไม่รู้เลยว่าจะไปทันหรือเปล่า คือแบบพอลงสนามบินปุ๊บนี่ต้องวิ่งเลยนะ ก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่ภูเก็ตนะคะ เนี่ยเมื่อกี้รีบมากเลยหลังจากที่เราลงเครื่องประมาณช่วง 11:15 กำลังแบบฟาสกันอยู่ ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถรอได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นทริปจอยกันทริปเนี้ยโอ้ย เสียวทริปเนี้ยจองกันมาตั้งนานแล้วเกือบจะไม่ได้มาด้วย เพราะว่าเหมือนมันจะมีช่วงที่แบบเขาอะยกเลิกไฟบีก็ทำเรื่องเลื่อนไฟจนแบบมาได้เป็นวันนี้ไม่ยอมแพ้ค่ะในเรื่องของการเที่ยว เดี๋ยวไว้ไปเจอกันที่เรือนะคะ เราก็อยู่บนเรือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะมาไม่ทันด้วย เนื่องจากคนในเรือค่อนข้างเยอะเราก็เลยไม่อยากถ่ายเพราะว่าเกรงใจที่เขากำลังให้เราไปดำน้ำ ปินไม่ได้ลงไปดำน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คนที่ลงไปดำน้ำกันดีกว่า เป็นยังไงบ้าง สวยมาก
สวยมาก
นี่นะคะ อีกคน
เจอปลาด้วยมากอะเจอปลาดาวด้วยเนาะเออเจอปลาดาวใช่
ดีมาก ปลาดาวปลานิโม ปลานิโมแล้วก็ปลา
ปะการังก็มีอยู่เนาะ
ปลาการัง เดี๋ยวเขากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่เกาะเฮกันต่อแล้ว นะคะเราก็มาอยู่ที่เกาะคอรัลบีชแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเกาะเฮเหมือนกัน แล้วเราก็สั่งจองเซตปิกนิกไว้ด้วย เราก็กลับจากทริปล่องเรือกันแล้วนะ นี่วันนี้นะคะเราพามาอยู่แถวชายหาดป่าตอง เขาจะมีแบบร้านอาหารมาวางขายเป็นซุ้มๆไป เอาจริงอยากให้กลับมาเที่ยวกันมากเลยอะเพราะว่าตอนนี้ตลาดแบบดูเงียบมาก ฮัลโหลวันที่ 2 นะคะ ทุกคนเมื่อวานอะที่ปิ้นบอกว่าปิ้นจะไปล่องเรือใบใช่ไหมแต่ว่าค่อนข้างยุ่งยุ่งปิ้นก็เลยลืมกดอัด vlog ค่ะทุกคนเดี๋ยวปิ้นจะมาเล่าคร่าวๆก่อนว่าเมื่อวานอะเราไปไหนบ้าง ก็คือเมื่อวานอะปิ้นจอยเรือใบก็จะมีไปเกาะเฮขึ้นที่เดอะคอรันบีชปิ้นใช้บริการของคูลิ่งอันดามันให้เขาเป็นคนติดต่อแล้วก็จองเรือให้ค่าเรือนะคะ เราจ่ายอยู่ที่คนละ 940 บาท จากที่เราไปเกาะเฮเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะพาเราล่องเรือไปแหลมพรหมเทพแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็วันนี้นะคะเราอ่ะจะไปล่องเรือที่เกาะพีพีปิเละลากูนเกาะไผ่กันอันนี้เราจองทัวร์ของเลิฟอันดามันเอาไว้คราวนั้นเราตอน 8:30 ให้ไปเจอกันที่วิสิตพันวาลืมบอกไปวันนี้ปินพักอยู่ที่โรงแรมดินสอรีสอร์ทนะคะ แบบห้องพักโอเคเลย เราจองมาเป็นแบบสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันจะตกอยู่ที่ห้องละ 599 บาท คือแบบผ่านต่อคนอ่ะเหลือแค่ 300 เองแล้วแบบเนี่ยตอนนี้เรากำลังกินข้าวกันอยู่ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ท่าเรือนะคะ
Tell me, babe, wanna leave this town?
ข้าวแมวข้าวแมว
เบื้องหลังการถ่ายทำ
ก็มา
ตีกลางอย่างนี้
ไม่ต้องกระโดดลงไปอ้าขา
ได้
อ้าขาธรรมดาพออ้าขาธรรมดา ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
หลังจากที่เราไปปิเละลากูนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปกินข้าว ตอนนี้เราจะมาดำน้ำกัน นี่เป็นการดำน้ำครั้งแรกของปินเลยอะคือแบบตื่นเต้นไม่เคยดำมาก่อนเลย กลับมาจากดำน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบดำมาก อยากพามาอวดที่พักเราพักกันที่ป่าตองซันเซ็ตวิลล่าคือแบบมันเป็นวิวของพระอาทิตย์กำลังตกของหาดป่าตองนี่ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมห้องพักโอ๊ยแสงมาแล้ว
Saying, love her if you wanna go, I'm down.
ห้องพักเป็นไงบ้างคะ
ดีมากเลิศมากถูกใจเจ้
ห้องนี้นะคะเราจ่ายมาอยู่ที่ราคา 4,050 บาท แต่ว่ามีเตียงเสริม 1 ท่านก็ทั้งหมด 4,550 บาทหาร 5 คน ตกคนละประมาณ 800อ่ะคิดเลขไม่ออกแล้ว
9 5 45 900
ตกคนละประมาณ 900 บาท แต่ว่าที่พักหลักร้อยวิวหลักล้าน สวัสดีวันสุดท้ายนะคะ วันนี้เราจะกลับบ้านกันแล้ว แต่ว่าเราจะไปถ่ายรูปในที่พักกันก่อนคือ ที่พักที่เนี่ยเขามี floating ให้เราด้วยนะคะ ถ่ายกับสระว่ายน้ำ อากาศดีมากๆเลย ทริปเนี้ยแทบทั้งทริปอะเราเอาแต่ถ่ายรูปอย่างเดียวจนเราลืมถ่ายวิดีโอ มากินข้าวกลางวันกัน เรามากินกันที่ร้านโอต้าวบางเหนียวร้านนี้นะคะ เขาเป็นที่ขึ้นชื่อของภูเก็ตมาก เปิด2เวลาก็คือเที่ยงครึ่งกับตอน4โมง อันนี้เรามาตอนเที่ยง หิวแล้วว่า อันนี้เป็นเมนูโอต้าว ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองเก่าภูเก็ตกำลังหาที่ถ่ายรูปอยู่ แบบแดดร้อนมาก ระหว่างรอเครื่องกลับกรุงเทพเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดทางทริปแล้วอ่ะรวมเบ็ดเสร็จอ่ะจะอยู่ที่ 4,600 บาทไม่ถึง 5,000 ด้วยเราก็ได้เงินส่วนนั้นมากินเพิ่ม ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ ขออภัยด้วยถ้าแบบยัง vlog ไม่เก่งเดี๋ยวปิ้นจะไปหัดฝึก vlog มาใหม่ก่อน คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ